สวัสดีค่ะ ไพศาลเผย ถ้าไม่ขออนุญาตทักษิณอาจเจอเครื่องบินรบสกัดคุมตัวลงอู่ตะเภา ไพศาล พืชมงคลเผย สุดยังไม่มีการขออนุญาตนำเครื่องบินส่วนตัวบินจากสิงคโปร์เข้ามายังประเทศไทย ถ้าเข้ามาโดยไม่มีการขออนุญาตก็อาจมีเครื่องบินรบขึ้นสกัดแถวหาดใหญ่และอาจควบคุมตัวไปลงที่อู่ตะเภา นายไพศาล พืชมงคลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพศาลระบุว่า แฮชแท็ก การเมืองฉากสาม ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกหก ก็ว่าแล้วไงว่าไผเป็นไผ หนึ่ง พรุ่งนี้เป็นวันเลือกนายกรัฐมนตรี เป็นวันที่คุณทักษิณจะบินกลับประเทศไทย แต่ดูเหมือนว่าอะไรต่อมิอะไรก็ยังไม่ลงตัว สอง คุณเศรษฐากำลังเผชิญวิกฤตคลื่นใหญ่ลมแรง สารพัดคดีอาญา และเรื่องกระทบต่อความเชื่อถือ โหมประดังเข้ามา จนทุกกระแสเห็นตรงกันว่าวืด สาม กระทรวงและตำแหน่งต่างๆ ยังไม่ลงตัว แว่วว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เสียงจะไม่โหวตให้เพื่อไทย เพื่อส่งไม้ต่อเปลี่ยนคิว สาม สายลมพัดหวนก้าวไกลกำลังพลิกเป็นมือที่สาม ที่กำลังชี้ขาดว่าจะให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลหรือ จะให้ส่งไม้คิวถึงลุง อาจบรรลุเป้าหมายปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามป แล้วก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านกับลุง สี่ ล่าสุดยังไม่มีการขออนุญาตนำเครื่องบินส่วนตัวบินจากสิงคโปร์เข้ามายังประเทศไทย ถ้าเข้ามาโดยไม่มีการขออนุญาตก็อาจมีเครื่องบินรบขึ้นสกัดแถวหาดใหญ่และอาจควบคุมตัวไปลงที่อู่ตะเภา ห้า นักไสยศาสตร์กำลังดำเนินการตามขั้นตอนเหมือนกับการเอาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายบ้านเมืองไปเล่นปาหี่ ให้จับตาดูกระบวนการและขั้นตอนที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งขณะนี้องค์คณะเดิมหลายท่านเกษียณหรือพ้นหน้าที่ในองค์คณะนั้น และตั้งองค์คณะใหม่เพื่อดำเนินการในการรับฟังคำพิพากษาหรือไม่ ถ้าหากมีการตั้งองค์คณะใหม่ก็ต้องประชุมใหญ่ศาลฎีกา ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีวาระนี้ มีข้อสังเกตว่าศาลฎีกาท่านดำรงความอิสระและความศักดิ์สิทธิ์ของอำนาจตุลาการอย่างเคร่งครัด แฮชแท็ก รัฐบาล หกหก